คำว่าไล่ล่าหรือคำที่มีความหมายคล้ายกันในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และจากนี้ไปในช่องจะมีการรีวิวอุปกรณ์ต่างๆ และมีการแนะนำมือถือด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามารับชมกันนะครับคำแรกคือคำว่า chase แปลว่าไล่ล่าไล่ตาม ต่อไปเป็นคำว่า follow ก็แปลว่าไล่ตามได้เหมือนกันคำว่า hunt แปลว่าล่า ล่าสัตว์ ค้นหาตามหา การล่า หรือการล่าสัตว์คำว่า manhunt คือการที่เจ้าหน้าที่รัฐกำลังออกไล่ล่าอาชญากร หรือนักโทษแหกคุกคำว่า hunting แปลว่าการล่า การล่าสัตว์ หรือการค้นหา ส่วนคำว่า hunter ก็แปลว่านักล่า หรือนายพราน bounty hunter แปลว่านักล่าเงินรางวัล pursue แปลว่าการไล่ตาม ติดตาม หรือตามจับ trail การตามรอย trailer นักสะกดรอย stalk ไล่ตามหรือแอบตาม stalker พวกที่ชอบแอบตาม tracking แปลว่าการสะกดรอย การติดตามแกะรอย hound แปลว่าสุนัขล่าเนื้อ หรือแปลว่าไล่ตามก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปในช่องเพื่อดูเนื้อหาใหม่ๆด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า